ชื่อเต็ม Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด รหัสนาโต้ Felon ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กประเทศ รัสเซีย ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กประเภท เครื่องบินขับไล่ล่องหนอเนกประสงค์รุ่นที่ ห้า ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กบริษัทรัสเซียผู้ผลิต Sukhoi ภายใต้ United Aircraft Corporation เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่คุณสมบัติเด่น ล่องหนขั้นสูง Stealth ตัวเครื่องออกแบบด้วยรูปทรงเรดาร์ต่ำ ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ Radar Absorbent Material RAM สามารถปฏิบัติการในเขตอันตรายได้ โดยไม่ถูกตรวจจับง่าย เครื่องยนต์ทรงพลัง ปัจจุบันใช้เครื่องยนต์ เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง และในอนาคตจะใช้ สตีลี สามสิบ สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner Supercruise ความคล่องตัวขั้นสูง Super Maneuverability ระบบควบคุมแรงขับแบบ สาม ทิศทาง สาม ดี Thrust Vectoring สามารถหมุนตัวหลบหลีกและต่อสู้ในระยะประชิดได้อย่างยอดเยี่ยม อาวุธภายในลำตัว เพื่อคงคุณสมบัติล่องหนอาวุธถูกเก็บไว้ภายในลำตัว รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น และระเบิดนำวิถี เรดาร์อิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย เรดาร์ อี เอ ส เอ Active Electronically Scan Array แบบ เอ็น ศูนย์ สาม หก ดี ระบบตรวจจับอินฟราเรด เอ เอส ที การปฏิบัติการแบบเครือข่าย Network ซี อี เอ็น ที ไอ ซี Warfare เกียร์ข้อมูลทางเทคนิค รายละเอียด ข้อมูล ความเร็วสูงสุด มอก สองจุดศูนย์ ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทำการ สาม ห้าร้อย กิโลเมตร ไม่เติมเชื้อเพลิง เพดานบิน สองหมื่น เมตร น้ำหนักบรรทุกอาวุธสูงสุด สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กิโลกรัม นักบินหนึ่ง คน อาวุธหลัก อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสี่ เค เอช สามสิบแปด แคป สองห้าศูนย์ ขีปนาวุธล่องหน และอื่นๆ ลูกโลกที่มีเส้นเมริเดียนจุดเด่นที่โดดเด่นของซู ห้าสิบเจ็ด เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning สอง ของสหรัฐ รองรับ เอ ไอ ในระบบช่วยการบิน ใช้โครงสร้างวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา มีระบบ electronic warfare ป้องกันการรบกวนและการล็อกเป้า เครื่องหมายกากบาทข้อเสียหรือข้อสังเกต จำนวนการผลิตยังจำกัดน้อยกว่า สามสิบ ลำณปี สองพันยี่สิบห้า ยังรอการติดตั้งเครื่องยนต์ สตีลี สามสิบ รุ่นใหม่ที่สมบูรณ์ ยังไม่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายนอกประเทศรัสเซีย เครื่องฉายภาพยนตร์เหมาะสำหรับใคร ผู้สนใจเทคโนโลยีการบินทางทหารระดับสูง ผู้ศึกษาเปรียบเทียบเครื่องบินรุ่นที่ ห้า กับชาติอื่น คอนเทนต์ YouTube เกี่ยวกับสงคราม เทคโนโลยี หรือเครื่องบินรบ หากคุณต้องการ สคริปต์ YouTube ภาษาไทย คำโปรยวิดีโอ แฮชแท็ก หรือปกคลิป ตำแหน่งพรอม แจ้งได้เลยครับ ยูเซ Please add more review ChatGPT แน่นอนครับ นี่คือรีวิวเพิ่มเติมและเชิงลึกของ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon ในภาษาไทยสำหรับผู้ที่ต้องการรู้ทุกแง่มุมของเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ของรัสเซีย เครื่องบินรีวิวเชิงลึก Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายหนึ่งการออกแบบภายนอก Exterior Design รูปทรงของ Su ห้าสิบเจ็ด ได้รับการออกแบบเพื่อให้มีลักษณะล่องหน ต่อคลื่นเรดาร์ ปีกงเพชร Diamond Shape Wings พร้อมครีบหัวฉลาม มี intake ช่องดูดอากาศแบบดีไซน์ Delta Subsonic Inlet ใช้สีเคลือบแบบดูดซับคลื่นเรดาร์ Low Silver Paint ชิ้นส่วนวัสดุผสมมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นคอมโพสิต Composite Materials แล็ปท็อป สอง อิเล็กทรอนิกส์ และระบบอัจฉริยะ Avionics System เรดาร์หลัก เอ็น ศูนย์ สาม หก ดี แอล เค ดี ซี Radar ครอบคลุมด้านหน้า สามร้อย องศา ระบบเรดาร์เสริมรอบลำตัว ตรวจจับศัตรูรอบทิศ เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน